มาดูในเรื่องของปัตตาเลี่ยนที่เข้ามาใหม่กันนะครับ จะเป็นสีทองรุ่นนี้เลยนะครับผม ส่วนสีขาวก็เข้ามาได้สักพักแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องปัตตาเลี่ยนสีทองรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวสีขาวผมจะทำเป็นคลิปหน้าให้แล้วกันนะครับ กลัวมันจะยาวไปเดี๋ยวพี่ๆจะเบื่อนะครับ วันนี้เรามาดูในเรื่องของ ปัตตาเลี่ยนสีทอง ฟันด้านล่างก็จะมีความระบายความร้อนได้นะครับ เพราะจะมีช่องระบายความร้อนด้านล่าง ก้านปรับฟันนะครับ จะเป็นแบบลูกปืนนะครับ หรือว่าจะปรับเป็นขั้นแบบแป๊กแป๊กแป๊กที่เราเสียงที่เราได้ยินกันนั่นเองนะครับ วันนี้จะมาดูนะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างและน้ำหนักนะครับผม รุ่นนี้จะออกเป็นประมาณสีเหลืองทองทองนะครับผมก็ถือว่าสวยงามมากครับอ๋อลืมบอกรุ่นไปนะครับ รุ่นนี้จะเป็น VGR นะครับ วี เก้าศูนย์สอง นะครับ VGR เก้าศูนย์สอง นะครับผมนะครับ รุ่นนี้จะเป็น VGR เก้าศูนย์สอง นะครับ พอดีก็จำไว้นะครับ ตรงนี้ครับจะเป็นสีเงินและสีสีสีทองนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าฟันด้านล่างจะมีช่องระบายความร้อนนะครับ รุ่นนี้ก็จะเหมาะกับช่างใหม่หรือว่าสายที่ตัดผมช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า ฟันด้านล่างจะเป็นช่องระบายความร้อนนะครับ ถ้าตัดช้าหรือเป็นสายที่ตัดไม่ค่อยเร็วนะครับ เป็นสายที่เน้นงานก็จะไม่ร้อนนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้เลิศหรูนะครับ รุ่นนี้ VGR ของเขานะครับ กล่องก็ถือว่าให้มาได้แบบโอ้โหนะครับ แข็งแรงมากนะครับ สีดำดุดันครับผม มีฝาครอบใสมาอีกนะครับ แล้วก็จะมาดูในเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ส่วน body เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนนะครับ จะมาดูในเรื่องของอุปกรณ์ด้านในนะครับ ว่าจะแถมอะไรมาบ้างนะครับผม ที่เราเห็นขึ้นมาก็จะมีฟันรองเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่นะครับ อันนี้ก็แน่นอนนะครับ ปกติทุกเครื่องก็จะมีแถมมาอยู่แล้ว แต่นี่ครับข้อดีที่แถมเข้ามาหรือว่าข้อที่ชอบคนที่สั่งซื้อเยอะก็มีฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า และ หนึ่งจุดห้า แถมมาให้อีกนะครับ รุ่นนี้นะครับผม ย้ำนะครับว่าแถมมาให้รวมเป็นหกเบอร์เลยนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับ แล้วก็จะเป็นฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า และ หนึ่งจุดห้า จะเป็นแบบพรีเมียมนะครับ จะไม่ใช่แบบพลาสติกแบบนี้นะครับเนี่ย นะครับ ส่วนที่แถมมาก็เป็นแบบกิ๊บล็อกอย่างดีเลยครับผม นะครับ ก็ถือว่าแค่ฟันรองก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ รุ่นนี้ครับ แล้วก็ทำเป็นแบบฟันด้านล่างแบบระบายความร้อนมาอีกนะครับ แต่สายที่ให้มาเป็นแบบอะแดปเตอร์แบบนี้ครับ เป็นแบบ เป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ ให้เราไปเอา ที่เสียบเต้าโทรศัพท์เสียบเอาเองแล้วกันนะครับ รุ่นนี้แต่ว่าให้มาเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ตามที่เขาบอกนะครับ ส่วนสายชาร์จก็ยาวอยู่นะครับ แล้วก็เอาไปเสียบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เสียบตาม ที่เสียบโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ถอดสายโทรศัพท์ออกแล้วก็เสียบนะครับ มีน้ำมันจักรอะไรครบนะครับ แปรงปัดนะครับ ก็หมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เราไปดูที่ body กันเลยดีกว่าครับผม มาดูที่ body กันเลยนะครับผมผมขอดูด้านในนะครับ ต้องย้ำนะครับว่าทุกเครื่องนะครับ ทางร้านเราได้แต่งฟันลับคมให้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นฟันเดิมๆนะครับ ฟันเดิมๆจากโรงงานไม่ใช่นะครับ อาจจะมีเศษผมติดไปบ้างนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากที่เราได้ ทำการลับคมแล้วเราก็จะทดสอบตัดบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ตัดเลยเราก็อาจจะไม่รู้นะครับว่า คมจริงหรือเปล่านะครับ อาจจะคมข้างหนึ่งไม่คมข้างหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ เราก็เลยต้องทดสอบตัดผมจริงบ้างนะครับ อันนี้ก้านปรับฟันนะครับ ให้มาจะเป็นแบบลูกปืนนะครับ ลูกปืนจะเป็นแบบไหนนะครับ บางทีช่างใหม่ยังไม่รู้ ลูกปืนก็จะเป็นเสียงขั้นนะครับ ขั้นบันไดนะครับผม หรือบางท่านเขาเรียกว่าอ่า ก้านปรับฟันขั้นบันไดนะครับ ก็จะเป็นเสียงแต๊กแต๊กแต๊กนะครับ เวลาเราปรับฟันนะครับ พอดีเสียงข้างนอกเสียงดังนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เปิดเสียงให้นะครับ แต่จะเป็นเสียงแบบแต๊กแต๊กนะครับผมนะครับ จะไม่เหมือนแบบ รุ่นทั่วไปนะครับ ที่จริงเราปรับก้านแล้วมันก็จะไม่มีเสียงนะครับ แต่ว่ามันจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเฉยๆนะครับ ให้มาในแม่ให้มาในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ก็ถือว่าทนทานนะครับ แล้วก็มีไฟแจ้งสถานะแบตเตอรี่บอกว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เปิดเครื่องดูแล้วก็เหมือนในกล่องนะครับ ตามกล่องก็ถือว่าโอเคนะครับ บางท่านขี้เกียจว่าเอ๊ะใช้ไปแล้วขี้เกียจกะเวลาว่ามันแบตมันจะอ่อนตอนไหนอะไรยังไงนะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่แบตเตอรี่เลยก็จะสะดวกสบายนะครับ ส่วนน้ำหนักที่ให้มานะครับ ก็ถือว่าเหมาะมือนะครับ รุ่นนี้ก็ใช้ได้ทั้งหญิงและชายนะครับ ถือว่าไม่หนักมากจนเกินไปนะครับ ก็มาดูที่ฟันนะครับ ตรงนี้ก็ก็จะเห็นนะครับว่าเป็นรอยช่องโหว่เป็นช่องเป็นช่องไปนะครับ ส่วนฟันด้านล่างนะครับ ก็บ่งบอกถึงว่าช่วยระบายความร้อนนั่นเองนะครับสำหรับสายที่ชอบ ตัดช้าหรือตัดลายเน้นงานนะครับตัดตัดรายละเอียดเยอะๆนะครับ ไม่ชอบเร็วหรือช่างใหม่ที่ ฝึกหัดตัดผมนะครับ เราก็จะใช้เป็นรุ่นนี้นะครับผมก็ฟันด้านล่างเป็นรูช่อง จนสุด ตัวจนสุดฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ ก็จะช่วยให้ระบายในเรื่องของความร้อนนะครับผม สำหรับพี่ๆมีคำถามอะไรนะครับ ก็ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ นะครับ ถ้างั้นเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับรีวิวปัตตาเลี่ยนครับผม กดติดตาม